ตอนที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าการกำเนิดของต้นไม้แห่งชีวิต ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ต้นไม้แห่งชีวิตก็ได้เติบโตขึ้นกลายเป็นต้นกล้าต้นใหญ่ที่สูงตระหง่านที่มีความสูงใหญ่ราวหนึ่งร้อยเมตร และต้นไม้แห่งชีวิตนี้ก็ได้เติบโตและสูงเทียบกับต้นไม้ต้นอื่นๆ และได้ขยายออกไปสองข้าง ในขณะที่ต้นไม้แห่งชีวิตกำลังเติบโต มันก็ยังแผ่ขยายออกไปทุกทิศทาง และปกคลุมต้นไม้จำนวนมากที่อยู่ด้านล่างของมัน ไม่เพียงเท่านี้ ต้นไม้แห่งชีวิตยังคงเติบโตขึ้นอย่างดุเดือด หลังจากที่มันเติบโตขึ้นได้ถึงหนึ่งร้อยเมตร หลินเฟิงและเสี่ยวหยางก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะโตสูงแค่ไหนก่อนที่มันจะหยุดลง หลังจากต้นไม้ต้นใหญ่โตถึงหนึ่งร้อยเมตร ค่ายกลขนาดใหญ่ที่เหมือนกับชุดรวบรวมวิญญาณห้าธาตุก็ได้โผล่ขึ้นมา และมีความสูงกว่าหนึ่งร้อยเมตร ต้นไม้ต้นใหญ่ได้ครอบครองค่ายกลรวบรวมพลังวิญญาณนี้เอาไว้ และดูเหมือนว่าจะต้องการทำลายมัน ค่ายกลขนาดใหญ่นี้ถูกจัดเตรียมเอาไว้โดยราชามังกรแห่งกาลเวลาที่เขาฝึกฝนอยู่ที่นี่ จุดประสงค์ก็คือเพื่อจำกัดพลังวิญญาณที่อยู่ที่นี่ไม่ให้มันไหลออกไปข้างนอก นี่คือสาเหตุที่สถานที่แห่งนี้ยังคงมีพลังวิญญาณมากมาย ในเวลานี้ต้นไม้แห่งชีวิตกำลังเจริญเติบโต เป็นรูปร่างเหลี่ยมแหลมคล้ายกับธง ซึ่งในไม่ช้ามันก็ฝ่าการปิดกั้นของค่ายกลรวบรวมวิญญาณ ในเวลานี้สถานที่ลึกลับภายในทะเลตะวันออก มีราชามังกรที่ยาวนับหมื่นเมตรสองตัวกำลังนั่งอยู่รอบๆ และดูเหมือนว่าจะดูดซับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่ง ทันใดนั้นมังกรสีเงินก็ลืมตาขึ้น ด้วยความตกตะลึงไปทั่วทั้งร่างกาย ราวกับว่าเขาถูกกระตุ้นด้วยบางสิ่ง มีอะไรหรือน้องก้าว ราชินีมังกรทะเลได้มองไปยังฝ่ายตรงข้ามและถามขึ้น ราชามังกรได้หยุดครู่หนึ่งและกล่าวว่า ข้าไม่รู้ว่ามีอะไรทำลายผนึกวิญญาณขนาดใหญ่ที่ข้าได้จัดตั้งเอาไว้ ที่ป่าหลังเขาด้านหลังบ้านของหลินเฟิง พลังนี้มันน่ากลัวมาก เราไปดูกันเถอะ ดี มังกรทั้งสองกล่าวออกมาพร้อมกัน และฉีกพื้นที่ในทันที พร้อมกับเจาะทะลวงเข้าไป ในเวลานี้เสี่ยวหยางและหลินเฟิงกำลังมองลงไปที่ต้นไม้ยักษ์ที่มีความสูงกว่าสองร้อยเมตร พวกเขายังเห็นค่ายกลขนาดใหญ่ที่เกือบจะครอบคลุมป่าทั้งหมดแห่งนี้ ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านของเขา นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลินเฟิงมองไปที่เสี่ยวหยาง และถามออกมาด้วยความไม่เข้าใจ พี่เฟิง ข้าเองก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าชุดรวบรวมพลังงานนี้จะถูกจัดเตรียมเอาไว้โดยราชามังกรแห่งกาลเวลา และชุดรวบรวมพลังงานประเภทนี้ได้ปกป้องไม่ให้พลังวิญญาณที่นี่รั่วไหลออกไป เสี่ยวหยางพันกล่าวออกไปด้วยความตกใจและงุนงง เออ ใช่ และตอนนี้นี่มันอะไรกัน หลินเฟิงพันกล่าวออกไป เสี่ยวหยางส่ายหัว ค่ายกลรวบรวมพลังวิญญาณขนาดใหญ่นี้ มันทรงพลังเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สิ่งที่หลินเฟิงและเสี่ยวหยางจะสามารถจัดการกับมันได้ เมื่อพวกเขาสูญเสีย พื้นที่ก็สั่นสะเทือนในทันที ที่ด้านหลังของต้นไม้แห่งชีวิต มีน้ำวนสีเงิน และน้ำวนสีฟ้าปรากฏขึ้น เมื่อเห็นมังกรยาวนับหมื่นเมตรสองตัวบินออกมา ก่อนที่จะทำให้หลินเฟิงเกิดความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งในใจ ผู้อาวุโสในที่สุดพวกท่านก็มา เมื่อเห็นดังนั้น หลินเฟิงก็บินออกไปยังท้องฟ้า และพูดกับพวกเขา อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นหลินเฟิงเลย เพราะพวกเขาถูกดึงดูดด้วยต้นไม้แห่งชีวิตที่มีขนาดใหญ่ตรงหน้าของพวกเขา นี่ นี่มัน ราชินีแห่งมังกรได้มองออกไปยังภาพตรงหน้า และเกิดความตกใจขึ้น ถัดจากเขาก็เป็นราชามังกรแห่งกาลเวลา เขากำลังตกใจอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขากล่าวว่า นี่มันคือต้นไม้ชีวิตโบราณ ใช่ มันคือต้นไม้แห่งชีวิตโบราณ ในเวลานี้ ราชินีมังกรแห่งท้องทะเล ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนที่อยู่ในชุดคลุมสีฟ้า เธอก็ได้ตกใจเมื่อเห็นต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งอยู่ตรงหน้าของเธอ หลินเฟิงรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่คาดคิดว่าทั้งสองนี้จะรู้จักต้นไม้แห่งชีวิต ราชามังกรแห่งกาลเวลาได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ มือของเขาได้ทาบลงไปบนผนึกนั้นจนแนบสนิท และลวดลายนิ้วมือของเขาก็ทะลุเข้าไปในค่ายกล พลังงานจากชุดรวบรวมพลังงานนั้นก็ได้ยุบตัวลงและหายไปในทันที และต้นไม้แห่งชีวิตก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยความเร็วที่บ้าคลั่งมากขึ้น โดยไม่มีการหยุดยั้ง หลินเฟิงพลันบินออกไปหาคนสองคนและกล่าวว่า ผู้อาวุโสทั้งสอง พวกท่านรู้จักต้นไม้ต้นนี้หรือไม่ ราชินีมังกรแห่งท้องทะเลได้กล่าวตอบว่า มากแค่ไหนถึงจะเรียกว่ารู้จัก มันดูคุ้นเคยเป็นอย่างมาก เอ่อ ถ้าอย่างนั้นโปรดชี้แนะข้าด้วย หลินเฟิงพลันประสานมือขึ้น และคารวะพร้อมกับกล่าวด้วยความเคารพ ทั้งสองมีเพียงช่วงเวลาสั้นๆ จึงไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ตอนนี้พลังวิญญาณลึกลับและน่ากลัวยิ่งขึ้น มันทำให้หลินเฟิงรู้สึกผวา สิ่งนี้น่าจะมาแต่ยุคโบราณนั้นห่างไกล ราชามังกรแห่งกาลเวลาได้แสดงมือของเขาและสัมผัสกับค่ายกลขนาดใหญ่ที่ปิดผนึกพลังวิญญาณ ในขณะที่เขาขยับเข้าไปหาคนทั้งสองและกล่าวอธิบาย หลินเฟิงฟังอย่างใกล้ชิดและไม่ได้ขัดจังหวะ หลังจากพูดคุยกันไปได้ครึ่งทาง หลินเฟิงก็ได้เรียนรู้ข้อมูลที่แท้จริงของต้นไม้แห่งชีวิตจากผู้อาวุโสทั้งสอง ปรากฏต้นไม้แห่งชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่มาจากยุคของเทพเจ้ามังกร ในเวลานั้นมันไม่ได้ถูกเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิต แต่มันเป็นต้นไม้คู่ใจของเทพเจ้ามังกร ต้นไม้แห่งชีวิตถือกำเนิดขึ้นจากความวุ่นวายและความว่างเปล่าในยุคสมัยโบราณ ร่วมกับเทพเจ้ามังกร ในตอนนั้นเทพเจ้ามังกรได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับต้นไม้นี้ หลังจากที่เทพเจ้ามังกรได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่เขาสร้างบุตรทั้งเก้าของเขาขึ้นมาด้วยเลือดของตัวเขาเอง ความแข็งแกร่งของเขาก็เหลือเพียงเล็กน้อย และหายไปในไข่มังกร หลังจากการหายตัวไปของเทพเจ้ามังกร ต้นไม้ที่มาพร้อมกับเทพเจ้ามังกร ก็ได้แตกหน่อขึ้น กลายเป็นต้นกล้าเล็กๆหลายต้น จากนั้นก็หายไป ต้นไม้แห่งชีวิต หมายถึงต้นกล้าเล็กๆหลายต้น ที่แตกหน่อออกมาจากต้นไม้ที่มาพร้อมกับเทพเจ้ามังกร หนึ่งในนั้นบินไปทางทิศตะวันตก นั่นคือต้นไม้แห่งชีวิตที่ถูกมังกรแห่งบาปกัดกิน จนล้มตายลงในตำนานทางตะวันตก ส่วนต้นอื่นๆ บางก็ตาย บ้างก็หายไป ในระยะเวลาสั้นๆ ไม่มีข่าวจากเมื่อนานมาแล้ว ในเวลานี้สามารถพบเห็นต้นไม้แห่งชีวิต ราชามังกรแห่งกาลเวลา และราชินีแห่งท้องทะเลต่างก็ตื่นเต้นขึ้น ในขณะที่พวกเขาคุยกันในบ้านของหลินเฟิง ต้นไม้แห่งชีวิตก็ได้สูงขึ้นถึงหลายร้อยเมตร และยังคงเติบโตขึ้น และมันก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก หลังจากรอมากว่าครึ่งชั่วโมง ต้นไม้แห่งชีวิตก็พลันหยุดลง ต้นไม้ยักษ์ที่มีความสูงเกือบ สองพัน เมตร มันได้ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านลั่วหยาง และก็ป่าใกล้เคียงในทันที และเมื่อมันเติบโตสูงจนถึง หนึ่งพัน เมตร มันก็ยิ่งส่งพลังมหาศาลและความน่ากลัวออกมา ซึ่งมันมีออร่าที่รุนแรง พลังวิญญาณและสัตว์ป่าทั้งหมดต่างก็ตื่นเต้นและอดไม่ได้ที่จะเข้าใกล้ต้นไม้แห่งชีวิต แม้แต่หลินเฟิง เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังจิตวิญญาณ และเปี่ยมไปด้วยความมีชีวิตชีวา ไป ราชามังกรแห่งกาลเวลาได้พูดออกไป พลางบินไปที่ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้นหลินเฟิงและคนอื่นๆ ก็มาถึงต้นไม้แห่งชีวิต เมื่อมองออกไปยังต้นไม้อันงดงามนี้ ก็พลันเกิดความรู้สึกตกใจในใจของพวกเขา ซึ่งมันเกินกว่าที่จะอธิบายออกมาได้